ห้องนอนก็ประมาณนี้นะคะ ไม่ใหญ่มาก เป็นห้องนอนเล็กๆนะคะทุกคน แล้วก็เป็นหน้าต่าง จะเห็นวิวบรรยากาศข้างนอกด้วยนะคะ อันนี้คือโรงแรมที่จีมาพักนะคะทุกคน ก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นที่นอนนะคะ ห้องนอนเล็กๆ เนาะ สวยนะ นี่ก็จะมองเห็นริม อ่า เช้ามาเปิดหน้าต่างไปก็จะมองเห็นวิวนะคะ วิวสวยงามมาก นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ เป็นห้องเล็กๆ โรงแรมฝรั่งก็ประมาณนี้เนาะค่ะ เนาะ โรงแรมฝรั่ง โรงแรมสกอตแลนด์ โรงแรมฝรั่ง ก็จะประมาณนี้ ก็สวยนะ สวยสวย เรือ อันนี้มา มาพักอีกบ่องที่พักอีกอีกหมองหนึงเด้อพี่น้องอันนี้ ที่พักอีกที่หนึ่งนะคะ อันนี้สิมีเรือกำลังเข้ามาจอดพี่น้อง เรือกำลังจะเข้ามาจอดเด้อจ้าเด้อ ลมแห้งแห้งลมแรงมากเลยสงสัยจะเล่นโดรนไม่ได้นะคะ ทุกคนค่ะ ลมมันแรงมากนะคะ มาเด้อพี่น้องมาเล่นน้ำทะเล <laughs> ทะเลใหญ่มากนะคะ ทุกคนทะเลแบบใหญ่ลมแรงด้วยนะแต่ไม่หนาวเด้อไม่หนาวนะก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นตาหาปูหาปลาเนาะพี่น้อง เป็นตามีปูมีปลาเนาะพัดผมข่อยยุ่งยองเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยอืมลมพัดข่อยหัวยองเบิดแล้วพี่น้อง เบิ่ง <laughs> ลมพัดข่อยหัวยองเบิดแล้วพี่น้อง ลิปสติกก็ออกเบิดแล้วเบิ่ง <laughs> ไม่สวยเลย ลิปสติกก็ออกเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นเขต เขตสุดสุดประเทศของสกอตแลนด์เด้อพี่น้อง นี่คือเขตที่สุด สุดของสุดของประเทศสกอตแลนด์แล้วพี่น้อง เออข่อยได้มาสู่อยู่ที่ไกลที่สุดของสกอตแลนด์พี่น้อง มันเบิดเขตตรงนี้แล้วเด้อพี่น้อง นี่คือเบิดเขตของสกอตแลนด์แล้วพี่น้อง เบิดเขตแล้ว ไปบ่เป็นแล้วบัดนี้ เดี๋ยวมื้ออื่นข่อยก็สิไปอีกฝั่งหนึ่งนั่งเรือไปอีกฝั่งหนึ่งเด้อจ้ะ แต่ว่าต้องถาเบิ่งคลิปต่อไปเด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็สิอยู่ใน ในคลิปช่วงที่เฮามาอยู่สุดสุดเขตของประเทศสกอตแลนด์นะคะ ทุกคนค่ะก็สิอยู่ประมาณนี้เด้อจ้ะสุดเขตของประเทศสกอตแลนด์แล้วข่อยได้มาอยู่ที่ไกลที่สุด สุดเขตที่สุดของประเทศสกอตแลนด์เด้อสุดแดน <laughs> สุดแดนประเทศไทยพี่เอ้ยสุดแดนประเทศไทยสุดแดนประเทศสกอตแลนด์พี่น้อง <laughs> เว้าผิดเว้าถูก โอเคพี่น้องเฮามาย่างบัดนี้ พามาย่างอ่าขอบขอบทะเลเด้อพี่น้อง พามาย่างขอบขอบทะเล เออมาย่างตรงนี้แล้วก็บ่ค่อยมีลมเด้อพี่น้องเด้อไม่ มันไม่มีลมมันไม่ลมนะคะ แต่มันก็บรรยากาศดี บรรยากาศดี โอ้ข่อยได้กินพวกไอ้ข่อยได้กินพวกหอยพวกไอ้หยังอยู่ทะเลเนาะพี่น้อง ได้กิน กินหอยกินอะไรอย่างนี้เนาะอืมไปพายางไปเรื่อยๆพี่น้องพายางพาชม ชมบรรยากาศ เดินขอบริมทะเล เดินขอบริมทะเลนะคะทุกคน ก็จะประมาณนี้เด้อจ้ะ สวยไหมคะ สวย ทะเลสวยหรือคนสวย <laughs> ทะเลสวยหรือคนสวยคะทุกคน ก้อนหินกะเป็นสีออกแดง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 ๆสมๆเด้อพี่น้องเด้อสีก้อนหิน ก้อนหินทะเลพี่น้องจีคิดว่าข้างล่างมันจะมีปู มีปูมีหอยอยู่เนาะคิดว่านะ เดี๋ยวจีจะ เดี๋ยวจีจะพาเดินลงไปดูข้างล่าง อาจจะ อาจจะเดินลงไปได้เนาะแต่เราไม่ได้ใส่รองเท้าบูทไม่ได้ใส่รองเท้าบูทก็ไปเดินไม่ได้ เราใส่รองเท้าผ้าใบ เราใส่รองเท้าผ้าใบแล้วก็ไปลงไม่ได้นะคะ แต่จีเห็นมีอยู่ผู้ชายคนหนึ่งเขาหาอะไรไม่รู้ เขาหาหอยคือหาอหย่างบ่นั่นพี่น้องเดี๋ยวเด้อสิสิให้เบิ่งพี่น้อง เขาหาอหย่างดอกพี่น้อง หาหอย หาหอยหาปู ประมาณนั้นเนาะจ้ะ หาหอยหาปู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 หาหอยหาปูนะคะ พี่น้องหอย หอยหอย ตัวใหญ่มาก เมื่อกี้จีเดินมาตั้งแต่ตรงจุดนู้นนะคะทุกคน ที่เห็นเล็กๆจีเดินมาจากจุดนู้นนะคะ เหนื่อยมาก เดินมาไกลเติบนะคะทุกคน <laughs> เดินมาไกลมาก จีก็นี่ค่ะ เป็นแผ่นดินสุดเขตแผ่นดินของสกอตแลนด์นะคะทุกคน จีก็มาอยู่ตรงสุดเขตของประเทศสกอตแลนด์แล้วเนาะ แบบครั้งแรกในชีวิตนะคะทุกคน ครั้งแรกในชีวิต ลมแรงมากแต่ก็ไม่หนาวเท่าไหร่นะคะ ว่าจะเอาโดรนมามาบินเล่นไม่ได้นะคะ ลมแรงมาก เล่นไม่ได้ค่ะ เสียดายมากเลยเนาะ บรรยากาศก็ครึ้มๆหน่อยเนาะ ก็ประมาณนี้เนาะ โอ้ยเมื่อยพี่น้องครัวสิมายางมาหอดพูนข่อยยางมาตั้งแต่ตรงจุดพูนพี่น้องยางมาตั้งแต่จุดพูนไกลแห้งพี่น้องลมไก่แห้งเบิ่งผมลมพัดพัดผมพี่น้องลมแห้งอีหลีแต่ว่าหักกับบ่หนาวเด้อจ้ะลมแห้งแต่ว่าบ่หนาวจีก็มาอยู่จุดนี้ได้กะถือว่าดีแล้วเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยคือลมแห้งแท้ที่นี่คือประเทศสกอตแลนด์นะคะทุกคนให้ทุกคนได้รับชมบรรยากาศของสกอตแลนด์นะคะ ว่าสกอตแลนด์สวยงามขนาดไหนเนาะบรรยากาศอยู่ริมทะเลนะคะ ริมทะเลอ่าแล้วก็เป็นพื้นที่ที่เลี้ยงแพะเลี้ยงแกะของชาวบ้านด้วยนะคะ ทุกคนข้างหลังจีนี่ก็เป็นแพะแกะนอนอยู่นะคะ ทุกคนค่ะ ก็นี่นะคะสัวสิมาเที่ยวมาเที่ยวกับบ่แม่นว่าสิสำบายเด้พี่น้องเมื่อยก็เก่าเมื่อยแห้งเมื่อยมายางพี่น้องขันมาอยู่ตอนอยู่โรงแรมกะอยู่บ่ได้เนาะพี่น้องเราก็ต้องมายางออกมายางถ่ายรูปชมวิวชมบรรยากาศของสกอตแลนด์ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมได้เบิ่งกันทุกผู้ทุกคนเนาะอ่าบ่ว่าจะฝั่งไทยหรือจะฝั่งยุโรปเนาะคนไหนที่บ่เคยบรรยาเคยเห็นบรรยากาศของเมืองนอกเนาะพี่น้องกะนี่แหละจีก็ถ่ายบรรยากาศของเมืองนอกให้ทุกคนดูเนาะก็จะประมาณนี้เนาะเป็นคล้ายๆกับว่าอยู่แบบวิวธรรมชาติเนาะธรรมชาติที่สวยงามจริงๆนะคะทุกคนสวยงามมากโอ้ยย่างมากก็เมื่อยเติบด้วยพี่น้องเมื่อยเมื่อยทั้งอัดวิดีโอทั้งจ่มพี่น้องว่าให้จ่มได้จังไดเบิ่งแน่ลมก็ลมหนาวก็หนาวหนาวก็บ่เท่าใดดอกพี่น้องแต่ว่าลมมันปลิวผมข่อยเนี่ยยองเบิดละเบิ่งแน่จะเป็นลมอีหยังคักแน่คันข่อยสั่งได้ก็คือสิสั่ง แล้วล่ะ สั่งให้ลมอย่าลมได้บ่ให้เป็นแดดมาแทนได้บ่ข้อยก็สิว่าจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เออ เบิ่งแหน่เบิ่งตีผมข่อยเบิ่ง ลมแหม หัวข่อยหยองเบิดแล้วมื้อแลงข่อยสิได้สระผมเด้บัด อืม อันนี้เป็นอีกคลิปคลิปหนึ่งนะคะ สิ อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อพี่น้องอย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อจ้ะ จีก็สิลงคลิปอัปเดตคลิปบรรยากาศของสกอตแลนด์ให้เบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งผมข่อยแหน่อู้ย หยองเบิดแล้วพู้นน่ะ เบิ่งแหน่ ลมตีผมข่อยเบิ่ง หยองเบิดแล้วฟูองลงเองเลงอยู่เหนียวเบิดแล้ว เออ มันเป็นจั่งซั้นตั่ว นั่น แบตเตอรี่ก็สิเบิดแล้วบาดนี้ มันเตือนแล้วพี่น้อง แบตก็เตือนแล้ว เหลือสิบห้าเปอร์เซ็นต์พี่น้องเบิ่ง <laughs> เอ้ยเบิ่ง เบิ่งลมตี โอ้พู้นน่ะ เห็นบ่พี่น้อง ก็ประมาณนี้เนาะโอเคแบตมันเตือนข่อยแล้วพี่น้อง เดี๋ยวข่อยจะ อ่าชาร์จแบตแล้วข่อยก็สิอัปเดตให้เบิ่งอีกเด้อจ้าเด้อว่า อ่า วิวงามบ่เฮ็ดหยังอยู่เป็นจั่งใดบรรยากาศจั่งใดเนาะถึงข่อยสิเว้าบ่ถูกเด้อพี่น้องเด้อข่อยก็ให้พวกเจ้าเบิ่งบรรยากาศเบิ่งวิวชมวิวเอาเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าข่อยก็บ่ได้เก่งบ่ได้ชำนาญเด้อพี่น้องเนาะข่อยก็เพิ่งมา อ่า เที่ยวตรงจุดนี้ครั้งแรกเนาะจ้าเนาะโอเค เดี๋ยว ข่อยไปชาร์จแบตกันเด้อพี่น้องแบตข่อยเบิดแล้ว เดี๋ยวมาใหม่เด้อจ้าเด้อ